เช้ามาก ผมว่าน่าจะประมาณ9 โมง จริงๆแล้วไม่ควรจะตื่นนะ แต่ว่าเขามาทำ เขาสร้างอะไรไม่รู้แถวบ้าน Faster Good morning Hi Good morning okay โอเค วันนี้อ๋อ ทำไมเขาถึงทำได้ ทำไมเขาทำได้ยังไง Faster You did it again. เฮ้ยขึ้นมาได้ไงวะ ขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ ไม่เป็นไร โอเค ไม่เป็นไร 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 ผมยังคิดไม่ออกเลยบอกว่าจะไปไหนผมว่าคิดว่าจะไปช้อปปิ้ง แต่ว่า มันมีปัญหานิดหน่อยคือแบบ ถึงแม้ไปช้อปปิ้ง คือพรุ่งนี้ผมจะไปซานฟรานเลย คราวนี้จะไปซานฟรานก็เลยคิดว่ามันจะไม่อยากจะไปให้มันเสียเที่ยวก็เลยจะไปส่งของกลับประเทศไทย แล้วมีออฟฟิศ ของทางบริษัทเฮ้ย เขาอยู่ที่ซานฟรานไง ก็ แต่ว่าของผมยังรออยู่ยังไปรษณีย์ไม่รู้จะมาวันนี้หรือเปล่า เฮ้ยผมจะบอกว่าผมยังกินอันนี้อยู่นะ ชึบชึบโยฮิมบาโยฮิมบี้อะไรสักอย่างหนึ่งคือผมกินด้วยกันทั้งคู่ ไม่เคยกินแยกกันเลยทุกที แต่กินตอนท้องว่าง ไม่เคยกินแบบว่าครบโดสของคนทันทีอะครับ เพราะว่า คือผมกินครั้งเดียว เพราะมันจะให้ผลดีที่สุดก็คือตอนที่เราท้องว่างจริง ๆ เราท้องว่างจริงก็คือตอนเช้าของผมนะสำหรับผมนะ แต่กินไปแล้วรู้สึกว่ามัน ไม่มีแรงอะ ผมว่าไม่ค่อยโอเคว่ะ ไม่ค่อยโอเค แต่ว่าได้ผลมันคงได้ผลหน่อยๆช่วยได้บ้างแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเห็นผลในขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ ผมไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่หมายถึงว่าพอมันไม่มีแรงแล้วเรา ไปออกกำลังกายหรือใช้ชีวิตประจำวันแบบ แหละ เนาะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยแนะนำแต่ผมก็ต้องประกาศให้หมด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แล้วก็เสีย เงิน แต่ไงแล้วแต่ ผมไปทำ coffee ตอนนี้แล้วก็ติดตามชมตอนต่อไปเด้อ ตัวนี้รองเท้าที่ผมสั่งไปของ Adidas ถูก cancel เขาต้องการข้อมูลอะไรสักอย่างของผมรู้แต่ผม ไม่รู้ผมก็ส่งอีเมลถามเขาอยู่ อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการสั่งไปเมื่อ2-3วันก่อนหรือ4วันก่อนแล้วแต่ว่า เขาส่งกลับมาอย่างนี้ คือผมตอนแรกผมจะส่งรองเท้านี้กลับไปที่ไทยด้วยแต่ว่า เฮ้ยงง แล้วก็แต่ผมมีของอีกชิ้นหนึ่งด้วย มีของอีกหลายชิ้นไม่ใช่ของอีกชิ้นนี้ไม่ใช่ของ Adidas เป็นของ Helly Hansen ผมคิดว่าท่านจะมาวันนี้นะ ถ้าเกิดมาวันนี้ก็สุดยอดเลย ทุกอย่างจะได้ ผมไม่ได้ส่งกล่อง เพราะซื้อกล่อง จะส่งของกลับไปที่ไทยโอเลอะเทอะนิดนึงขอโทษทีไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะไปไหนรู้ไหม ผมจะไปที่เดิมที่ผมไปเมื่อวานนี้ ไปที่ park นั้น แต่เมื่อวานนี้เราเลี้ยวขวาไปที่ Observatory นะ แต่ว่าวันนี้ผมจะเลี้ยวซ้ายไปดู Hollywood Sign อากาศค่อนข้างหนาวนิดหน่อย ทุกอย่างก็ เหมือนเดิม ที่เพิ่มเข้ามาก็มี ยาดม เฮ้ยมันจะบอกว่าที่ผมเห็นขยะมันพัง ที่เหมือนกับหมาปีนขึ้นมา จริงๆไม่ใช่เขานะครับ ผมคิดว่าจะเป็น เพราะว่าคุณโฮเซ่เขาจะเปิด ประตูไว้อย่างนี้นิดหนึ่งเพื่อจะให้เพื่อ แฟสเตอร์จะออกไปทำอะไรสักอย่าง ผมคิดว่ามันเป็นนกว่ะที่เข้ามา Faster, I'm sorry, okay? It wasn't you, right? It wasn't you. You're just a bird. I am so sorry. Apologize. Apologize. Say something. Come on, man. You angry? Faster, I'm sorry. What are you doing? Faster, I'm sorry, okay? Sorry. High five. High five. ก็คงจะโกรธผมมาก ก็คงจะไม่พูดกับผมอีกนาน ไม่เป็นไรแล้วค่อยมาง้อทีหลัง เฮ้ยมันฝนจะตกปะวะ เอ๊ะ แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ ผมจะไปที่ตรงนั้นใช่ไหมครับ แล้วเสร็จแล้ว จะไปที่ Thai-town จะไปหาอะไรกินที่ Thai-town เพราะเมื่อวานไม่ได้ไป บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยมึงไหวไหมเนี่ยเมื่อวานมึงเดินหนักแล้ว เราไปจิมด้วยนะ เฮ้ย ต้อง shock the body ซะบ้างน่าจะเป็นอะไรที่โอเค เฮ้ยเพราะว่ามันหนาวว่ะ เฮ้ยนี้มันหนาวว่ะ ไหวต้องทำการ ใส่ เสื้อกันหนาวบอกว่าต้องเอาเสื้อกันหนาวพกไปหน่อยเปล่าวะ นอกจากยาดมที่เพิ่มเข้ามาแล้ว วันนี้ผมมีหูฟังด้วย เพื่อนคู่ใจ ไม่น่าจะไกลมาก เฮ้ยหมายถึงว่ามันไกลอยู่ แต่ว่าตรงนี้ไปถึงตรงประตู ไม่น่าจะไกลมาก ผมกำลังเดินไป อากาศไม่ถึงกับหนาวขนาดนั้นนะ ตอนแรกนึกว่ามันจะหนาวมาก ตอนนี้ก็กำลังโอเค แต่ฟ้าครึ้มๆว่ะ ฟ้าครึ้มๆ ผมรู้ทางนี้จริงๆแล้วมันขับรถมาได้หรือเปล่านะครับแต่ผมไม่เห็นทางที่จะขึ้นมาเลยเมื่อวานผมไปทางโน้นมามันก็ไปทางตันแล้วก็เป็นหมู่บ้านเป็นบ้านอะไรไม่รู้เหมือนกัน ส่วนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่า ให้ไฮกิ้งเดินขึ้นไปแบบว่ายากขึ้นมาหน่อย นะแต่ผมก็จะเดินไปทางนี้ดีกว่า เขามีป้ายบอกเมื่อกี้เห็นอยู่ใช่ปะ น่าจะเป็นทางนี้โคตรจะเดาเลยอะ Hollywood Sign มีอยู่ตรงนั้นแต่ผมงงๆว่ามันไปข้างหลังอยู่วะ แต่ไม่เป็นไร ต้องลองดู ผมไม่คิดเลยว่า <laughs> มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ดู นี่คือ Hollywood Sign ใกล้มากนะเนี่ย นี่เลยอยู่ข้างหลัง ทุกคนกำลังมองมาทางนี้เข้าใจฮะ คนในเมือง ที่มองขึ้นมา เขามองมาทางนี้ Hollywood Sign ผมไม่รู้ข้างบนจะเป็นไงต่อแต่ต้องเดินขึ้นไปต่อ เมื่อวานเรามาจากโน้นเห็นปะ เราเดินมาจากข้างล่างปึ๊บ แล้วก็ไปทางนู้น เมื่อวานเดินโคตรไกลเลยอะแต่วันนี้ก็เดินไกลเหมือนกันเฮ้ยมันไกลเหมือนกันนะครับ มันไกลเหมือนกัน ไม่ใช่เล่นๆเลย เดี๋ยวลองดู ผมคิดว่ามันน่าจะใกล้แล้วนะขึ้นไปข้างบน น่าจะประมาณนั้น ผมอยู่LAมาหลายวันนะครับ เที่ยวมาหลายที่ ขึ้นที่สูงเดินมาหลายแหล่งแล้ว จะบอกว่าวิวตรงนี้ เป็นวิวที่สวยที่สุด ใน LA แล้ว ต้องมาให้ได้เอางี้ดีกว่า ต้องมาให้ได้ ผมไม่คิดว่าจะสามารถ ขับรถขึ้นมาได้นะ เพราะว่าเห็นทุกคนเขาก็ เดินกันมาทั้งนั้น ผมไม่รู้ว่า lake มันคืออะไร เห็นไหม ดูข้างหลัง อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นฝั่ง north นะครับ ตรงนู้น คิดว่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เมื่อกี้มีคนแต่คนตอนนี้เริ่มเดินออกไปแล้ว กี่โมงแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ น่าจะประมาณบ่าย เดินมาไกลมาก เห็นไหม Hollywood Sign ไม่คิดว่า จะมาอยู่ข้างหลังได้ขนาดนี้ ใกล้มากนะครับเนี่ย เห็นใช่ ใกล้มากใกล้มาก ที่ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ห้องน้ำก็ไม่มี สามารถเดินไปต่อตรงนั้นได้อีก เห็นไหม เห็นไหม ว้าว เหมาะกับการ hiking เป็นอย่างแรง อากาศดีด้วยนะวันนี้ ถึงแม้ว่ามันจะดูแบบว่ามันฝนจะตกหน่อยๆ แต่ว่าอากาศดี อากาศดีจริงๆ ให้ดูอีกครั้ง เห็นไหมอยู่ใช่ปะ เมื่อวานไปตรงนั้นมา ไกลเหมือนกันนะ เดิน ซิกแซกแซกอะไรนู้น วันนี้ก็อีกวันหนึ่ง รู้สึกดีมาก รู้สึกดีมากๆรู้สึกว่า ทำสำเร็จแล้ว เฮ้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผม นั่ง enjoy นี้สักแป๊บหนึ่งแล้วผมก็จะเดินลงไป นะครับกลับที่รถ อาจจะต้องใช้เวลาประมาณนี้ <laughs> ไม่รู้ ชั่วโมงหนึ่ง มันก็ชั่วโมงครึ่งเฮ้ยมันไกลจริงๆไม่ได้ล้อเล่นเลย ไม่เชื่อมาเอง ไม่เชื่อแล้วมาเองนะจะถึงละ ลงมาอยู่ตรงข้างล่างละจะถึงตรงประตูข้างหน้า รู้สึกมีความสุข เดินมาก็ คิดอะไรไปเรื่อยๆนะครับผม ฟังเพลงไปคิดอะไรไปเรื่อยๆรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมาก โชคดีมากที่มาเกิดเป็น ลูกของ คุณพ่อคุณแม่ของผมครั้งนี้นะ โชคดีมากที่เกิดมา แล้วมีโอกาสอะไรแบบนี้ เนาะ โชคดีมากที่เกิดมาแล้วมีครบทุกอย่างแบบนี้ ไม่ได้บอกว่า perfect นะครับผม ไม่มีใคร perfect อยู่แล้วคนเรา แต่ว่าอยากให้ทุกคน ไม่ได้อยากจะบอกว่าใช้คำว่าภูมิใจนะอยากจะบอกว่าให้ยินดีกับสิ่งที่ตัวเองมีก่อนตอนนี้ ให้ขอบคุณ ที่ตัวเองมีก่อนมันยากอยู่แล้วชีวิตมันยากอยู่แล้วผมรู้อยู่เกิดมาไม่มีใครพูดได้นะครับไม่มีใครเดินได้กินยังกินไม่ได้เลย แต่ทุกคนก็ผ่านมาแล้วจนถึง ตอนนี้นะ มันทำอะไรได้มากถึงขนาดนี้แล้ว ก็ต้องทำไปเรื่อยๆเนาะเรียนรู้อะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆชีวิตมันยากแน่ๆแต่ว่าก็อยากจะบอกว่า มาถึงจุดนี้ได้ ก็เพราะมีคน support ผมนะครับ แน่ๆทุกอย่างที่พบมา สิ่งที่เลวร้ายสิ่งที่ดีมันสอนให้เรามาเป็นคนแบบนี้ สอนให้เราเป็นแบบนี้มาอยู่ถึงตอนนี้ แต่มันไม่ได้แค่นั้นนะมันต้องมีทั้งเราด้วยเอง เราด้วย เราทุกอย่างมาอยู่ตรงนี้ด้วย ว่าเราจะทำมันหรือเปล่า เราทำเราตัดสินใจเราทำมันเราตั้งใจทำมันพอเราผ่านมันไปได้แน่ๆนะมันยากแต่ผ่านไปได้แล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย นะเราทำมากเข้ามากเข้ามันก็จะ ผ่านมันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นสิ่งนี้ก็ทำเห็นแล้วสิ่งนี้ก็ทำได้แล้วสิ่งนี้ก็ทำได้แล้วมันก็จะได้ มาเรื่อยๆ เพราะสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครหรอกนะว่าจะได้ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่าง ทำสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมันคงจะลำบากอยู่แต่ว่า เราก็ทำในสิ่งที่เรา เชื่อมั่นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับเรา เนาะสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีกับเราเองในอนาคตนะครับ ใช่อยู่ว่าโอเคเฮ้ยจะไปแคร์ทำไมเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแต่ว่าบางทีเราก็ต้องครึ่งกับครึ่งเนาะ เราต้องอดทนทำสิ่งที่อาจจะไม่ชอบสิ่งที่เหนื่อย แต่เพื่อตัวเองในอนาคตนั่นแหละ เพื่อตัวเองในอนาคต เพื่อตัวเองในอนาคตเพื่อคนคนนั้นในอนาคตจะได้ทำสิ่งที่ดีต่อไป กับสังคมกับคนอื่นๆต่อเพราะเราสุดท้ายชีวิตเราก็ต้องจบ สักตรงหนึ่งนะแต่ว่า เราต้องทำสิ่งที่ สามารถสานต่อสืบต่อไปได้ด้วยดีอาจจะเป็นแค่ลูกเราครอบครัวของเรา ทำให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี ก็ถือว่าโอเคแล้ว เนาะและจากนี้ผมจะไปที่ Thai-town ขอโทษด้วยที่มืด ไป Thai-town ผมว่าไม่น่าจะไกลจากนี้มาก ใช้เวลาไม่รู้เหมือนกันจะไปกินร้านไหนยังไม่รู้เลยแต่ว่าจะไปก่อนผมคุณโฮเซ่เขาบอกว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็โอเค ไม่เป็นไร หิวมากแล้วด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันที่นู่นแล้วกันนะ